สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 โดยช่อง 8 กดหมายเลข 27 ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีย์ดอนเมือง ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ โดยทีมงานมวยดีวิถีไทยก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 เสือภูมิ เกียรติเขาน้อย เจอกับเพชรสายฝน สันรัตภูมิ พิกัด 100 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 ซึ่งเป็นคู่รอง เด็ดดวงเกียรติเขาน้อยมา 127 ส่วนสายนครหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิมา 126 ปอนด์ครับ นั่นก็หมายความว่าสายนครต่อให้ 1 ปอนด์ครับ คู่ที่ 3 คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ อัญชันเจพาวเวอร์รูปภูเก็ต เจอกับศิลปไทยสากุลรัตนะพิกัด 123 ปอนด์ คู่ที่ 4 หลังคู่เอกฉัตรเงินเล็กพัชรยิม เจอกับธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติ พิกัด 100 ปอนด์เท่ากันครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยดีวิถีไทยทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PAK 24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PAK 24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PAK24 @PAK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 เสือภูมิ เกียรติเขาน้อย เจอกับเพชรสายฝน สั้นรัตภูมิ พิกัด 100 ปอนด์เท่ากัน มาดูทางด้านมุมแดงครับ เสือภูมิอายุ 15 จากจังหวัดสตูล ก็ซ้อมที่เกียรติเขาน้อยจังหวัดสตูลครับ ส่วนสูงนี่ 166 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัมชกมาประมาณ 20 ครั้ง ก็ประเภทเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาปล้ำรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธ กล้าแลกกล้าลุย ความสามข้างหลังก็มีแพ้น็อกยก 5 ไอดิส โกเด้นเฮาส์สระบุรี ขออภัยครับโกลเด้นเฮาส์สระแก้วนะครับ ที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะน็อกยก 1 เพชรเอกสิทธิ์ณมนที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดเอาชนะน็อกยกที่ 4 ไอดิสโกลเด้นเฮาส์สระแก้วที่มวยดีวิถีไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงิน เพชรสายฝนสารรัตภูมิอายุ 16 จากสงขลา ก็ซ้อมที่สารรัฐภูมิ ส่วนสูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 47 ชกมาประมาณ 15 ครั้งนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีปอดใหญ่ปลายแรง ก็ฟอร์มก็มีชนะคะแนนจงรักลูกถ้ำเสือที่จังหวัดกระบี่แล้วก็เข้ามาชนะน็อกยก 3 แทนคุณแสงมรกตที่ศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมปี 68 ที่ผ่านมา ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้เสือภูมิเกียรติเขาน้อยอายุ 15 ก็เป็นรุ่นน้อง 1 ปีครับเสียเปรียบส่วนสูงแต่ว่ากระดูกเมืองกรุงดีกว่านิดๆนะครับ น้ำเงินเพชรสายฝนสารรัตภูมิได้สูงได้ลอยเข่าในบูดุดันนะครับทั้งคู่นี้ยังใหม่สำหรับเวทีเมืองกรุงนะครับ ต้นๆเป็นทางเสือภูมิเกียรติเขาน้อยครับอาวุธเยอะกว่า นะครับ น่าจะทำได้ดีกว่า แต่ว่าไปปลายผมมองว่าเพชรสายฝนสารรัตภูมิครับจะใส่ รูปร่างที่สูงยาวกว่าปามรัดฟัตตีเบียดแซงเอาชนะเสือภูมิเกียรติเขาน้อยได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินเพชรสายฝนสารรัตภูมิเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 3 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 2 ก็ถือว่าเป็นรองคู่เอกสำหรับอาทิตย์นี้ครับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยมา 127 ส่วนซ้ายนครหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิมา 126 ปอนด์ ครับเด็ดดวง เกียรติเขาน้อยหรือว่าเด็ดดวงเล็กตัวเดียวกันนะครับอายุ 24 จากจังหวัดสตูลก็ซ้อมที่เกียรติเขาน้อยจังหวัดสตูล ส่วนสูงนี่ 162 น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัมชกมาประมาณ 20 ครั้ง เป็นประเภทไฟเตอร์นะครับเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาเตะหนักต่อยแรงบูดุดันประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับหลังจากหายไปนาน ปี 68 นี้กลับมาแล้ว 4 ไฟต์ ชนะ 3 เพิ่งสะดุดแพ้ในครั้งล่าสุดนี้เองนะครับ ชนะ 3 แพ้ 1 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 4 นิติเฟสสอฤทธิชัยที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะน็อกยก 4 ฟ้าคำรามเพชรแสงทองที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดอย่างที่บอกครับพลาดท่าแพ้คะแนนเพชรสามารถเสือ เมืองผาภูมิ ที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินซ้ายนครหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิอายุ 17 จากนครปฐม ก็ซ้อมที่สก.สุไหงยิมจังหวัดนครปฐมครับ ส่วนสูงนี่ 175 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 61 ชกมาประมาณ 60 กว่าครั้งนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงเหลี่ยมเชิงดีฉลาดรวดเร็ว5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนที่ศึกจิตเมืองนนท์แพ้คะแนนจอมทัพอีกครั้งหนึ่งที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะน็อกยก 3 พลอยทวีศักดิ์จระเวที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงเด็ดดวง เกียรติเขาน้อยอายุ 24 เป็นรุ่นพี่ 7 ปี แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองนะครับ ชกมวยมาน้อยกว่า เตี้ยล่ำมะขามครึ่งข้อนะครับ ประเภทเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรง ต้นๆนี่มีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนเลยนะครับ ส่วนน้ำเงิน ชายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ สายนครนายกหนุ่มสารยา สายนครสกสุไหงยิมนะครับ ตัวเดียวกันครับเป็นรุ่นน้องกระดูกดีกว่าครับ ได้สูงได้ยาว จึงต้องต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ ส่วนตัวผมนี่มองว่าต้นๆนี่ซ้ายนครถ้าไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ ไปปลายจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่านะครับ ดักเสียบดักแทงเตะซ้ายต่อยซ้าย จะเบียดเอาชนะเด็ดดวงได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินซ้ายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 4 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ อัญชัน JP Power รุปภูเก็ต เจอกับศิลปไทยสากุลรัตนะพิกัด 123 ปอนด์เท่ากัน อัญชัน J Power รุปภูเก็ตหรือว่าอัญชัน J Power รุปเชียงใหม่ อายุ 20 จากจังหวัดกระบี่ครับ ก็ซ้อมที่อาริสากรุ๊ปจังหวัดกระบี่ครับ ส่วนสูงนี่ 177 ชกมาแล้วประมาณ 55 ครั้งนะครับ เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ เตะซ้ายต่อยซ้าย ปั้มรัดฟัดตี เหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง นานๆชกทีครับ ปี 68 นี่กลับเข้ากรุงมา 2 ไฟต์ก็มีแพ้คะแนน เพชรสุพรรณปอประจันศรีที่สมุทรสาคร แล้วก็ชนะคะแนนเหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินศิลปะไทยสากุลรัตนะอายุ 40 จากชัยภูมิ ก็ซ้อมที่ สิทธิอานุภาพจังหวัดชัยภูมิครับ ส่วนสูง 165 น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัมชกมาประมาณ100กว่าครั้ง เป็นมวยเข่าผสมฝีมือเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี เหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมศอกคมกระดูกดี 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเจริญยศบุรณามวยไทยที่ศึกมวยดีวิถีไทย แพ้น็อกยก 3 ฉายตะวันบุรณามวยไทยที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดเอาชนะคะแนนรักดินแดงวันของโอม WKO ที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงอัญชันเจพาวเวอร์รุปภูเก็ต หรือว่า อัญชันเจพาวเวอร์รุปเชียงใหม่ หรือว่านำขบวนศักคาบอย อายุ 20 เป็นรุ่นลูกนะครับ ก็ว่าได้อายุห่างกันถึง 20 ปีนะครับ ได้สูงได้ลอย แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองครับ ส่วนน้ำเงินศิลปะไทยสากุลรัตนะ มวยเข่าเปิดเกม เตะขวา ต่อยขวา ปั๊มรัดฟัดตีปอดใหญ่ปลายแรงเก๋าเกม ต้นๆนี้มีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนนะครับ ครับ ส่วน ปลายปลายผมมองว่าแดงอัญชันเจพาวเวอร์รุปภูเก็ตนะครับถ้าต้นๆไม่ล่วงไม่หล่นปลายปลายจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่านะครับดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง จะเร่งเครื่องแซงเอาชนะรุ่นพ่อก็ว่าได้นะครับ ผมให้แดงครับอัญชันเจพาวเวอร์รุปภูเก็ตเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ2ดาวครับ ไปกันต่อคู่สุดท้ายคู่ที่4หลังคู่เอกครับ ฉัตรเงินเล็กพัชรายิมเจอกับธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติพิกัด100 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับฉัตรเงินเล็กพัชรายิมอายุ14จากราชบุรีก็ซ้อมที่ ลูกพ่อปู่ทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรีครับส่วนสูงนี่155น้ำหนักปล่อยๆ42กิโลกรัมชกมาประมาณ26ครั้งตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย สามไฟหลังก็มีแพ้คะแนนเสือก้าวสุจีบะหมี่เกี๊ยวที่ทูปเตมีดอนเมือง ชนะคะแนนเซนจูรี่ศักดิ์ชำนิที่ทูปเตมีดอนเมือง ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนคิวเงินกออดิศักดิ์ที่ สยามอ้อมน้อยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติอายุ12ปีจากชัยภูมิก็ซ้อมที่สิทธิ์ครูชาติจังหวัดชัยภูมิส่วนสูงนี่154เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ43กิโลกรัมชกมาประมาณ20กว่าครั้งเป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรง3ไฟหลังก็ยังอยู่ในช่วงขาลงครับมีแพ้คะแนนเปรมพยัคฆ์เมืองชนที่ศึกมวยดีวิถีไทยแพ้คะแนนเสือก้าวอโชคชัยที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดก็แพ้คะแนน เพชรฟูจิสิทธานเอกที่ศึกจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่13พฤษภาคมปี68ที่ผ่านมาครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ ฉัตรเงินเล็กพัชรยิมอายุ14เป็นรุ่นพี่2ปีนะครับส่วนสูงพอๆกันครับเวทไปปล่อยน้อยกว่าคู่ชก1โลครับสำหรับฉัตรเงินเล็ก ส่วนน้ำเงินธีรพัฒน์สิทธิ์คูชาติเป็นรุ่นน้อง แม้ว่าฟอร์มการชกจะอยู่ในช่วงขาลงแต่ที่ เจอมานี่ก็ประเภทแข็งๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้คู่ขี้สูสีครับโอกาสแพ้ชนะ 50-50 แต่ถ้าเลือกผมเลือกมวยซ้ายครับ ผมดูว่าฉัตรเงินเล็กพัชรยิมครับจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายจะเบียดเอาชนะธีรพัฒน์ได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงฉัตรเงินเล็กพัชรยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยทั้ง4คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำ สินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจรครับโดยทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee นะครับให้บริการสินค้ามาตรฐาน บริการดีบริการฉับไวราคาย่อมเยาครับนักมวยหรือว่าหัวหน้าค่ายทีมไหนสนใจก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ข้างล่างนี้นะครับ ครับ ไปกันครับ สรุปมวยรักมวยชอบ ศึกมวยดีวิถีไทยอาทิตย์ที่ 28 กันยายน ปี 68 นี้ครับ คู่ที่ 1 ผมให้น้ำเงิน เพชรสายฝน สันรัตภูมิเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว สูงยาวเข่าแรงแซงปลายๆครับ คู่ที่ 2 ก็ให้น้ำเงินครับ ซ้ายนครหจกกุบกุบสุทธิเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่ 3 ให้แดงครับ อัญชันเจพาวเวอร์รุปภูเก็ตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว สูงยาวสดหมดเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 4 ให้แดงครับ ฉัตรเงินเล็กพัชรยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไปครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ